สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาสร้างคูปองยิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะครับ เป็นฟังก์ชันใหม่ของ TikTok Shop นะครับ ก็จะคล้ายๆกับยิ่งซื้อยิ่งลดของ LAZADA นะครับ ไปดูกันเลยครับว่ายิ่งซื้อยิ่งคุ้มของ TikTok Shop มีวิธีการสร้างคูปองยังไงบ้างครับ ในเวอร์ชั่นของ พี ซี นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาสร้างคูปองยิ่งซื้อยิ่งคุ้มใน TikTok Shop กันนะครับ เมนูยิ่งซื้อยิ่งคุ้มก็จะคล้ายๆกับ ฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งใน LAZADA นะครับ ยิ่งซื้อยิ่งลดหรือว่า Flexi Combo นะครับ คล้ายกันมากนะครับ มาเริ่มสร้างคูปองยิ่งซื้อยิ่งคุ้มกันเลยนะครับใน TikTok Shop เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาที่ Seller นะครับ tiktok dot com เช่นเดิมนะครับ ใส่อีเมล แล้วก็รหัสผ่านของร้านค้าเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากล็อกอินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าแดชบอร์ดหรือว่าหน้าแรกของ TikTok Shop นะครับ เข้ามาที่หน้านี้แล้วเพื่อนๆก็มองที่ฝั่งซ้ายของหน้าจอนะครับ จะสังเกตเห็นเมนูโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้นะครับ กดได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือโปรโมชั่นนะครับ เลือกเครื่องมือโปรโมชั่นแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าโปรโมชั่นการขายของ TikTok Shop นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีส่วนลดของสินค้าครับ Flash Deal คูปองส่วนลดนะครับ ซึ่ง อี พี ล่าสุดผมสอนเพื่อนสร้างคูปองส่วนลดนะครับ อันนี้จะเป็นยิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาสร้างคูปองยิ่งซื้อยิ่งคุ้มเมนูนี้นะครับ เพื่อนๆกดคำว่าสร้างได้เลยนะครับ ที่ปุ่มนี้นะครับ ด้านบนสุดประเภทของโปรโมชั่นนะครับ ก็ระบบได้ติ๊กเลือกให้แล้วนะครับ ซื้อ X รายการรับส่วนลด Y เปอร์เซ็นต์นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นชื่อของโปรโมชั่นนะครับ ระบบตั้งชื่อให้ว่ายิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะครับ แล้วก็เดือน วันที่เดือนแล้วก็เวลานะครับ ผมจะแก้ไขตรงนี้ใหม่นะครับ เป็นยิ่งซื้อยิ่งคุ้ม หนึ่งพัน บาท ลด ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บรรทัดต่อมาจะเป็นระยะเวลาของโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นวันที่เริ่มต้นนะครับ วันนี้วันที่สามนะครับ ผมจะให้เริ่มต้นวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ ปียี่สิบสองนะครับ ผมจะให้สิ้นสุดวันที่สามเดือนหนึ่ง สองศูนย์สองสามนะครับ วันที่สามมกราคมปีหน้าเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นระดับนะครับ ระดับที่หนึ่งนะครับ ซื้อครับ ซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตามที่ผมได้ตั้งชื่อคูปองไว้นะครับ ซื้อ หนึ่งพัน บาท รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสินค้าที่เข้าร่วมนะครับ ซื้อ หนึ่งพัน ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำกัดการใช้งาน หนึ่ง ครั้งต่อลูกค้า หนึ่ง รายหรือเปล่านะครับ ถ้าจำกัดก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าไม่จำกัดก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้สินค้าที่ร่วมรายการนะครับ จะให้สินค้าตัวไหนร่วมรายการ ยิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะครับ เราก็เลือกสินค้านะครับที่ต้องการให้เข้าร่วมรายการ ยิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะครับ ผมจะติ๊กถูกตรงนี้เลยนะครับ ระบบได้ทำการเลือกสินค้าให้ผมแล้วทั้งหมด สามสิบหก รายการนะครับ ผมจะนำสินค้าทั้งหมด สามสิบหก รายการ มาเข้าร่วมนะครับ หลังจากเลือกเสร็จแล้วกดดันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้สินค้ามาเข้าร่วมในยิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะครับ ตอนนี้ผมเลือกมาในระบบ สามสิบหก รายการนะครับ หลังจากนั้นกดตรงนี้นะครับ ฉันได้อ่านและยอมรับ เงื่อนไขและข้อกำหนดนะครับ หลังจากนั้นมุมขวานะครับ กดส่งได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้คูปองยิ่งซื้อยิ่งคุ้มมาหนึ่งใบนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดย้อนกลับมานะครับ เพื่อมาดูคูปองที่สร้างขึ้นนะครับ กลับมาที่เดิมครับ เมนูโปรโมชั่นนะครับ เลือกเครื่องมือโปรโมชั่นครับ เลือกยิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะครับ เมนูนี้นะครับ แล้วก็เลือกโปรโมชั่นของฉันเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ คูปองเราจะมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ ผมได้สร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ระบบก็เลยแจ้งเตือนนะครับ กดทำซ้ำครับ กดส่งครับ ก็จะกลายเป็นว่าผมได้สร้างคูปอง สำเร็จแล้วนะครับสำหรับยิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะครับ หนึ่งพัน บาทลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนี้เวลาลูกค้าเจอสินค้าเราใน TikTok นะครับ คูปองยิ่งซื้อยิ่งคุ้มก็จะอยู่ด้านล่างสินค้านะก่อนที่ลูกค้าจะสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านเรานะครับ ลูกค้าก็จะได้ส่วนลดคูปองยิ่งซื้อยิ่งคุ้มที่เราสร้างขึ้นนะครับ ยังไงก็ไปลองฝึกสร้างกันลองดูนะครับ มีอะไรก็สอบถามผมเข้ามาได้ใน ไลน์ หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ กับผม tonwut ครับ